จากการประกาศให้นักเรียนในพื้นที่สีแดงเอ่ยนะคะแล้วก็รวมถึงการระบาดในหลายพื้นที่เนี่ยไปเรียนออนไลน์กันมากยิ่งขึ้นนะคะก็มีคำถามมาว่าค่าเทอมค่าธรรมเนียมการศึกษาค่ากิจกรรมพิเศษที่เด็กนักเรียนเนี่ยไม่ได้เข้าเรียน
ครับ
สามารถที่จะคืน ลดให้กับผู้ปกครองได้หรือไม่
คำตอบ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองนี่แหละค่ะ
ครับ
ก็เลยออกประกาศเลยลงนามโดยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษา
ร่าย ค่ะ ค่ะ
ค่าธรรมเนียมการเรียน
ค่ะ
และค่าธรรมเนียมอื่นๆเธอว่ายังไงบ้าง
หลักๆใจความสำคัญมีทั้งหมดอยู่4ข้อด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
1. กรณีที่มีการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนค่าธรรมเนียมอื่นๆไปแล้ว
ครับ
ให้คืนเงิน บำรุงการศึกษาหรือค่าธรรมเนียมในส่วนที่ไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในระหว่างที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้
อันแรกคืนเข้าไป
ในส่วนที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้มีให้คืน
อันที่สอง
อันที่สองนะคะกรณีที่มีความจำเป็นต้องเรียกเก็บเงินเหล่านี้เพื่อใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ครับ
อาจพิจารณาผ่อนชำระหรือขยายระยะเวลาเรียกเก็บ ตามความเหมาะสมเป็นรายกรณี
ขึ้นกับสถานการศึกษาจะไปพิจารณาผ่อนผันหรือขยายระยะเวลาในการเรียกเก็บเอา ข้อ3
พิจารณาให้ความช่วยเหลือในกรณีที่ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตามความเหมาะสม
ครับ
นะคะและสุดท้ายก็ให้หน่วยงานต้นสังกัดหรือที่กำกับโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษานั้นๆเนี่ย แจ้งไปทำหนังสือแจ้งเวียนไปยังสถานศึกษาในสังกัดให้ปฏิบัติตามประกาศที่ออกมานี้
คุณครูตรีนุช
ค่ะ
เทียนทอง คุณครูลองไปดูนะครับนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดขึ้นมา
ค่ะ
เด็กๆและผู้ปกครองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอย่างไร ผมว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้ถ้าออกประกาศเป็นแบบนี้แล้วถ้าไม่เคลียร์ ไม่มีทางจบครับ
ถูกพี่โอพูดถูกเพราะอันนี้มันเป็นภาพใหญ่แต่ว่ามันมีในรายละเอียด
ครับ
แล้วจะใช้หลักเกณฑ์ไหนในการพิจารณาว่าเหมาะสมควรจะช่วยเหลือเป็นรายกรณีหรือควรจะให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมคือไม่มีรายละเอียด
ใช่ สุดท้าย มันแล้วแต่ดุลยพินิจของผอ.หรือแต่ละสถาบันการศึกษาเช่นเดิมครับคุณครูครับ
ใช่นะคะ
เอาใหม่ลองคุณครูประกาศเลย ค่าอะไรบ้าง ที่เก็บแล้วคืนเข้าไป
อืม
สองเด็กไม่ต้องเดินทางมาโรงเรียนลดความสุ่มเสี่ยงไปจับมือกับไอ้ค่ายมือถือ จัดแคมเปญไอ้ Wi-Fi ให้เด็กสิ
ใช่ใช่อันนี้น่าทำพี่โอ น่าทำ
เห็นไหม คือมันทำได้หมดอ่ะ
ขอ หารือกับกสทช.ก็ได้เพราะว่าเขามีเครือข่ายอยู่แล้วก็ขอให้เขามาช่วยู
ถ กตอนนี้ค่า
อืม
Wi-Fi ผู้ปกครองที่จ่ายให้เด็กนักเรียนเรียน work from home กันอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันมากกว่าส่งเด็กไปเรียนที่โรงเรียนซะแล้ว
พี่โอพูดถูกที่นี่มาดูเลยค่ะว่า ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาต่างๆที่ดูแลลูกหลานของตัวเองเนี่ย
เขาว่าไง
มีค่าใช้จ่ายอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วมองสถานการณ์โควิด
อ่าฮะ
-19 เนี่ยผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาไปทำการสำรวจผลกระทบนะคะเป็นมุมมองของผู้ปกครอง นะคะ600 คนพี่โอ
ครับ
สำหรับเปิดเทอมใหญ่ช่วงปี 64เนี่ยคือเปิดเทอมใหญ่นี้นะคะ
อ่าฮะ
ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลน่าสนใจแบบนี้พอไปถามว่าเอ๊ะกังวลไหม ที่ต้องให้เด็กนักเรียนเนี่ยกลับไปเรียนทั้งที่สถานการณ์การระบาดเนี่ย ตัวเลขไม่ลง 85 88.5 บอกว่ากังวลแล้วก็ไม่มั่นใจเลย
มีคนที่ไม่กังวลก็คือคนที่ไม่รักลูกหลานนั่นแหละ
11.5 แต่มองอย่างนี้ไม่ได้พี่โอเขาอาจจะมีภาระที่เขาไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ที่บ้าน เขาอาจจะบอกว่าก็ส่งไป
โถ
เรียนได้ไหม
อย่ามาพูดว่าไม่มีภาระไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงดูลูกได้พ่อแม่ของคุณตั้งแต่ต้นตอนเลี้ยงคุณลูก6 7 8 คนก็ยังเลี้ยงไว้ คุณก็ต้องเลี้ยงลูกได้
แต่มีส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเชื่อมั่นแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเกินเนี่ยเกือบจะ 90% นะพี่โอ 88.5 เขาบอกว่าไม่ค่อยอยากจะส่งกลับไปเรียนหรอกเพราะว่ากังวล
คือทุกคนวิตกกังวลเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนวิตกกังวลเรื่องเด็กหมดเพราะเด็กมันไม่มีวินัยเหมือนพวกเรา เด็กวิ่งไปวิ่งไปเสร็จเอามือปาดปาบเข้าไป เสร็จแล้วไปถึงก็ปาบคนอื่นก็ปาบเข้าไป
คือเล่นกัน
นี่เห็นไหม
เล่นกัน
ที่เขาวิตกกังวล
ค่ะ
นะต่อมาเขาเชื่อมั่นว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วไปได้ถูกไหม
ใช่ใช่ทีนี้มาดูเรื่องสตุ้งสตางค์ในกระเป๋าของคุณผู้ปกครองทั้งหลายก่อน
อ้าวต่อมา เขาวิตกกังวลว่าไง
เขาไปสอบถามผลกระทบต่อสภาพคล่องเนี่ยนะคะเอาแบบคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะ
ครับ
89.8% กังวลเรื่องนี้มากกว่าผลสำรวจเมื่อปี 63 ที่ผ่านมา
หา
มันกระทบเยอะ
บอกว่าผลกระทบทางการเงินทางรายได้เขาเนี่ยมีความวิตกกังวลมากกว่าปี
กังวล
63
ใช่ นะปี 63 ที่พี่โออย่าลืมนะเพราะว่า 63 เนี่ยก็เป็นการระบาดเหมือนกันแต่ครั้งนี้เนี่ยระบาดครั้งนี้เขากังวลมากกว่าปีที่แล้ว
ครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะปีที่แล้วเนี่ยพอระบาดปุ๊บเขายังมีเงินสดเก็บ
ค่ะ ใช่
พอปีนี้พอระบาดปุ๊บเงินสดที่เก็บไว้มันหายไปหมดแล้ว
ลากยาว ลากยาววิธีการก็คือนะคะผลกระทบเขาบอกว่ากระทบอะไรบ้างตกงาน
อ่าฮะ
นะคะสมาชิกครอบครัวตกงานรายได้หายไปปรับลดชั่วโมงนะคะออกไปขายสินค้าตามตลาดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ยอดขายก็ลดลงการปรับตัวค่ะ
ครับ ครับ
ประหยัด เลือกซื้อของที่ราคาถูกลง
เออ
ไม่ซื้อของใหม่ใช้ของที่มีอยู่
เออ
หยิบยืมเงินจากญาติเพื่อนไปกดบัตรเครดิตกดเงินสดโรงรับจำนำขอผ่อนชำระกับทางโรงเรียนลดค่าใช้จ่ายในการเรียนกวดวิชาแล้วก็เสริมทักษะต่างๆความทุกข์ของผู้ปกครองพี่โอ
เห็นไหม นี่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาเซอร์เวย์มา
ใช่ ใช่นะคะทั้งหมดนี้แสดงให้เราเห็นถึงว่ามันแบบ หนักหน่วงจริงๆนี่ก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้แห่งชาติที่พี่โอกำลังจะพูดถึงในช่วงที่2เช่นเดียวกัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปัญหาของ เด็กที่จะไปเรียนเนี่ยนะ มันลากยาวกันไปหมดอะผมว่าคุณครูตรีนุชต้องออกระเบียบให้ชัดอะ
ใช่
เพราะไม่เช่นนั้นนะมันจะไม่ได้กลับคืนมาในค่าธรรมเนียมค่าการศึกษา
จะได้ หลายครั้งที่เราพูดกันเนี่ยพอใช้ดุลยพินิจของคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่
ครับ